ใหม่ก่อนเด้อ
ครับ
เรียนคุณครูที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง น้ำยาสมุนไพรกำจัดเห็บหมัดในสุนัขค่ะ มีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1. นายนนทวัฒน์ลือชาค่ะ 2. นายสรัญยูทับชุ่มค่ะ 3. นายบุรพากรนาสุขค่ะ 4. นางสาวชัญนุชศรีมงคลค่ะ 5. นางสาวรุ่งไพลิน หอมชาลีค่ะ และ 6 ดิฉันนางสาวพรนิตาวงศาราชค่ะ
ไปเซียน
ค่ะสำหรับบทที่1นะคะ บทนำค่ะ ที่มาและความสำคัญ จากการศึกษาและสังเกตพบว่าในปัจจุบันสังคมของเรานั้นมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสุนัข ทั้งเป็นสุนัขที่มีเจ้าของและสุนัขจรจัด ซึ่งมักจะพบเห็นเห็บหมัดในสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงที่คุณรัก เจ้าเห็บหรือหมัดวายร้ายตัวฉกาจที่สร้างความน่ารำคาญให้กับสัตว์เลี้ยงของคุณ อีกทั้งยังเป็นต้นเหตุทำให้สัตว์เลี้ยงป่วย ดังนั้นเราจึงจัดทำโครงงานเรื่องน้ำยาสมุนไพรกำจัดเห็บหมัดในสุนัขขึ้น ค่ะ สมุนไพรนำมาใช้ในส่วนผสม ล้วนแต่หาได้ในท้องถิ่นของเรา ซึ่งได้แก่น้ำมะขามเปียก ใบน้อยหน่า ขมิ้นชัน แทนการใช้สารเคมีที่มีราคาค่อนข้างสูง อาจเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาการทำน้ำยากำจัดเห็บหมัดจากมะขามเปียก ใบน้อยหน่า และขมิ้นชันค่ะ สมมุติฐานนะคะ สมุนไพรที่ได้จากน้ำมะขามเปียก ใบน้อยหน่า และขมิ้นชัน สามารถกำจัดเห็บหมัดได้ค่ะ ตัวแปรต้น น้ำมะขามเปียก ใบน้อยหน่า และขมิ้นชัน ตัวแปรตามปริมาณเห็บหมัดในที่พบในสุนัข ตัวแปรควบคุมปริมาณของน้ำยาสมุนไพรที่ใช้จากธรรมชาติและน้ำสะอาดค่ะ ค่ะ ขอบเขตและการดำเนินการค่ะ ระยะเวลาในการศึกษา วันที่ 25 ตุลา พุทธศักราช 2563 ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ค่ะ พื้นที่ที่จะศึกษานะคะ บ้านของนายนนทวัฒน์ลือชา บ้านเลขที่ 22 หมู่ 7 บ้านดอนหัน ตำบลหนองคนงาม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิค่ะ ส่วนนิยามเชิงปฏิบัติการนะคะ น้ำยาสมุนไพรกำจัดเห็บหมัดหมายถึง น้ำยาที่ใช้กำจัดเห็บหรือหมัดบนผิวหนังของสุนัขที่ไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อสุนัข น้ำยาสมุนไพรที่ได้จากการหมักของมะขามเปียก ใบน้อยหน่า และขมิ้นชัน ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ได้รับความรู้ในการใช้สมุนไพรจากท้องถิ่น ได้รับความรู้ในการกำจัดเห็บหมัดค่ะ
บทที่2นะครับ เอกสารและโครงงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มะขามเปียกนะครับ อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อผิวหนังนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วิตามินซี วิตามิน B2 วิตามิน A ธาตุแคลเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก และโปรตีนนะครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ มะขามที่แก่จัดนั้นติดจัดเรียกว่ามะขามเปียกนะครับ และยังมีสาระสำคัญอย่างเช่นกรดทาทาริก
อยู่ไกลเว้าวัสดุมันแล้ววิธีทำ
มีฤทธิ์เป็นกรดและกำจัดแบคทีเรีย ได้ ทั้งยังช่วยบำรุงผิวพรรณด้วยนะครับ โครงสร้างทางเคมีของมะขามเปียกนะครับ ประกอบด้วยน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว 3 ชนิดได้แก่ กลูโคส ซีโรส กาแลคโทสนะครับ นี่ก็เป็นสูตรโครงสร้างนะครับ ใบน้อยหน่านะครับ ใบน้อยหน่ามีฤทธิ์กำจัดเห็บเหาหรือศัตรูพืชได้นะครับ ก็ต่อเมื่อนำใบนะครับไปบดแล้วก็นำมาผสมกับน้ำมันมะพร้าวนะครับ ถ้าจะกำจัดศัตรูพืชนะครับ ให้นำมาหมักกับเหล้านะครับ สาระสำคัญที่ช่วยในการกำจัดเห็บและหมัดนะครับ คือสารสกัดปิโตรเลียมอีเทอร์นะครับ คลอโรฟอร์ม และเอทานอลจากใบและเมล็ดของใบน้อยหน่าครับ ใบน้อยหน่าและเมล็ดน้อยหน่ามีสารเคมีที่ชื่อว่าแอโนนาอีนนะครับ ส่วนในเมล็ดมีน้ำมันอยู่ประมาณ 45% ประกอบไปด้วย organic acid หลายชนิด เรซิน สเตียรอยด์ อัลคาลอยด์ และอื่นๆ ส่วนที่เป็นเมล็ดนะครับ ในสารอัลคาลอยด์ชื่อ อะโนนาอีนนะครับ มีประสิทธิภาพในการป้องกัน กำจัดเห็บ กำจัดหนอน ใยผัก ฆ่าเพลี้ยจักจั่น มวนเขียว แมลงวัน ตั๊กแตน มอด แป้ง แมลงวันทอง และอื่นๆนะครับ ขมิ้นชันนะครับ มีสารประกอบที่สำคัญเป็นสารที่ออกฤทธิ์คือเคอร์ดูมีน และประกอบด้วยสารหลัง 3 ชนิด ดีเมทอกซีคอร์ดูมีน บัสดี และเมทอกซี คอเคอร์ดูนะครับ ประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ยับยั้งเชื้อราแบคทีเรีย และไวรัสสูงนะครับ มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี จึงนำมาใช้ทางด้านยาและก็ทางวัสดุเครื่องสำอางได้นะครับ องค์ประกอบทางเคมีของขมิ้นชันนะครับ สารหลักนะครับคือเอเทอร์เมอโรน ซิงเจอเบอรีนนะครับ นี่ก็เป็นสูตรโครงสร้างนะครับ ณรงค์จึงสมานญาตินะครับ ได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาสมุนไพรเพื่อใช้ในภายนอกทางสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พบว่ามีพืช 7 ชนิดนะครับ ดังต่อไปนี้ 1 นะครับ ตะไคร้แกง 2 น้ำมันตะไคร้หอม 3 เมล็ดน้อยหน่า 4 เปลือกส้มโอ 5 เมล็ดมันแก้ว 6 มะขามเปียก 7 ใบน้อยหน่าครับ สมนึกใจจันทา ที่ช่วยในการเก็บรักษาตัวอย่าง การสกัดสาร เก็บรักษาสารสกัดในห้องปฏิบัติการนะครับสาขาวิทยาศาสตร์ ขอบคุณนักศึกษาสาขาวิชาสัตวศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลล้านนาครับ
ใช่
ค่ะ ส่วนบทที่3นะคะ วิธีการดำเนินการวัสดุอุปกรณ์ 1มะขามเปียก 2ใบน้อยหน่า 3ขมิ้นชัน
ไปอันดัง
4น้ำ 5แอลกอฮอล์ 6 กะละมัง 7กระชอน 8เครื่องปั่น 9มีด 10เขียง 11ทัพพี 12ขวดน้ำ 13กรวยกรอกน้ำ
ค่ะส่วนวิธีการทดลองนะคะ 1. นำมะขามเปียก สกัดด้วยการแช่มะขามเปียกในแอลกอฮอล์ 10% โดยใช้ปริมาณ 500 มิลลิลิตรในระยะเวลา 2 ชั่วโมง 2. ล้างใบน้อยหน่าในปริมาณ 350 กรัม และขมิ้นชันปริมาณ 150 กรัม ให้สะอาด แล้วผึ่งให้แห้งแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ 3. นำใบน้อยหน่าและขมิ้นชันที่หั่นไว้มาผสมน้ำมะขามเปียก แช่ในแอลกอฮอล์ 10 ปริมาณ 500 มิลลิลิตร และน้ำสะอาด 100 มิลลิลิตร แล้วปั่นรวมกันจากนั้นกรองด้วยกระช่อน ตา ขออภัยค่ะ กระชอนตาห่างและตาถี่ แล้วนำมาเทใส่ขวด 4 จากนั้นนำน้ำยาสมุนไพรที่ได้ มาใช้กับสุนัขโดยการทาน้ำยาที่ได้ให้ทั่วบริเวณลำตัวและซอกหู แล้วทิ้งไว้ในระยะเวลา 15 นาที เพื่อให้สรรพคุณของสมุนไพรออกฤทธิ์ 5. คอยสังเกตผล โดยการใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 2 วัน และทิ้งช่วงห่างกัน 4 วัน แล้วบันทึกผล
ค่ะ กลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ มีอะไรจะสอบถามไหมคะ
กลุ่มสามค่ะ สาม
ไม่ระคายเคืองนะคะ เพราะว่าเราใช้วัสดุอุปกรณ์จากธรรมชาติค่ะ
กดสไลด์เลยลูก เออ ในคำว่าระคายเคืองไม่ระคายเคืองเนี่ยในความคิดของครูเนี่ย มันต้องไปสังเกตผลก่อนนะ เพราะว่าบางครั้งก็คือถ้าเราเทพริกใส่มันก็แสบเหมือนกันนะ มันก็เป็นสารธรรมชาติเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
หมายความว่าสารบางสารเนี่ยมันก็อาจจะมีการระคายเคืองอยู่บ้างนะครับไม่ว่ามาจากธรรมชาติแล้วมันจะไม่ระคายเคืองนะลูกมันก็มีบ้างนะครับ โอเคเนาะงั้นเราต้องไปทดลองดูก่อนนะครับไปทดลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงโอเคนะครับ คำถามต่อไปครับ
กลุ่มสองขออนุญาตถามครับ
เชิญครับ
ถ้าใช้น้ำยาทาพิษสุนัขนะครับ เกิน 15 นาทีที่ตั้งไว้นะครับ จะเกิดผลอย่างไรครับ หรือมีข้อเสียไหมครับ
ขออนุญาตถามอีกครั้งครับ
โอเคครับผม ขออนุญาตทวนคำถามนะครับ
ครับผม
ถ้าใช้น้ำยานะครับกำจัดเห็บหมัดสุนัขนะครับ จากธรรมชาตินะครับ แล้วถ้าแช่หรือทาสุนัขเกิน 15 นาทีที่ตั้งกำหนดไว้นะครับ ระยะเวลา 15 นาทีนะครับ ถ้าทานานกว่านั้นหรือแช่ไว้นานกว่านั้นจะเกิดผลอะไรกับสุนัขหรือเปล่าครับ หรือจะออกมามีผลมาดีหรือเปล่าครับหรือไงครับ
คิดว่า
ไม่มีครับ เพราะว่า 15 นาทีนี้เป็นการทดลองในการนำสุนัขมาอาบน้ำหรือว่าทำอะไรเรียบร้อยภายใน 15 นาทีเป็นประมาณครับ
โอเคครับ ประมาณนะครับขอบคุณครับผม
หมายความว่ายังไง15 นาทีนี่คือแช่เลยไหม
ถ้าเกิด ถ้า ไม่ครับรวมหมายถึงว่ารวมทั้งหมดในวิธีการทำเลยครับ
แล้วเราแช่กี่นาทีแช่
หมายถึงว่าขั้นตอนในการนำสุนัขมาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครูเข้าใจแต่ครูถามหมายถึงว่าจะเอาไปแช่น้ำยาเนี่ยกี่นาที
ครับ
น้ำยาที่เราผลิตเองเนี่ย
10 นาทีได้ครับ
10นาทีใช่ไหมมันต้องระบุชัดเจนนะ
ครับ
คือเราอย่าบอกว่าประมาณ อาบน้ำก็ส่วนอาบน้ำแต่ตอนนี้คือเราต้องเอาไปทดลองว่าเราจะแช่กี่นาทีในวิธีการทดลองของเราเพราะว่าถ้าคนอื่นเขาไปทดลองต่อเขา
อืม
สมมุติว่าคนอื่นเนี่ยเขาอยากเรียนรู้เรื่องพวกนี้กับเราเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าเราแช่กี่นาทีมันได้ผลไหมไม่ได้ผลเผื่อเขาจะต้องเอาไปปรับการทดลองของเขา
ครับ
โอเคไหมครับ
ครับ
อันนั้นเราจะประมาณไม่ได้เราควรจับเวลากำหนดอะไรให้มันชัดเจน ควรระบุให้ชัดเจนว่าเราจะแช่ครั้งแรกแช่5นาทีนะเป็นยังไงฮะจับไปอีกเป็น10นาทีจับไป15นาทีมันเกิดผลยังไงขึ้นอย่างเงี้ยเราต้องอธิบายให้เขาชัดเจนขึ้นโอเคนะครับ
ครับ
เชิญคำถามต่อไปครับ
เออผมมี
กลุ่มสองมาถามครับ
คำถามที่
กลุ่มสองครับ
กลุ่มสองครับเชิญครับ
น้ำยาสมุนไพรทำกับ ใช้กับสัตว์ได้ทุกชนิดไหมครับ
อันนี้เขาล็อกไว้เลยว่ากับสุนัขก่อนลูกคำถามอื่นครับไม่ผ่านครับคำถามนี้
กลุ่มสองขออนุญาตถามครับ แก้คำถามครับ
ถามเมียวถามหมา
น้ำยาสมุนไพรจากธรรมชาตินะครับ ที่สามารถกำจัดเห็บหมัดได้นะครับ คิดว่าสามารถกำจัดเห็บหมัดได้100%เต็มเลยไหมครับ
อันนี้อยู่ใน
อันนี้เอาไว้ก่อนลูกมันอยู่ในผลการทดลอง เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
กลุ่ม 5 ขออนุญาตถามค่ะ
เชิญครับ กลุ่มที่อะไรครับ
เบิร์ด
กลุ่ม 5ค่ะ
กลุ่มห้าเชิญครับ
พอเรา สกัดเป็นน้ำสมุนไพรแล้วจะสามารถเก็บไว้ได้นานไหมคะ
คิดว่า ในกระบวนการเราเนี่ยคิดว่าเก็บไว้ได้นานไหม
คิดว่าเก็บไว้ได้ประมาณ2-3 วันค่ะ เอ้ย คิดว่าเก็บไว้ได้ประมาณ1 อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าเรานำไปแช่ตู้เย็น
เรามีผลอย่างอื่นยืนยันไหมผลที่เราค้นหามาจากงานวิจัยอย่างอื่นที่มันเกี่ยวข้องมีการเก็บมีอะไรไหม มีไหมครับ ในบทที่สองเรามีเรื่องพวกนี้เกี่ยวข้องไหม ที่เขาไปทำการวิจัยของเขา
ไม่มี
การเก็บรักษามีไหมครับ
ไม่มีการ
ไม่มี
ครับ
อันนั้นเราควรศึกษาเพิ่มเติมอาจจะเป็นระยะเวลาในการเก็บก็ได้นะครับโอเคเนาะ
ค่ะ
ลูกนักเรียนก็ ส่วนไหนที่มันเกี่ยวข้องกับการทดลองเยอะๆเนี่ย มันเป็นการที่เขาเพื่อนเขายังไม่ทดลองเข้าใจความหมายไหม
ครับ
คือเราถามมันเป็นคาดคะเนมันก็ดีหรอกแต่ว่าบางเนื้อหาเราก็คือมันไม่ควรถามเพราะว่ามันยังไม่ได้ทดลอง นะครับ อันนี้ก็เป็นมันแต่มันก็ดีนะเป็นส่วนหนึ่งที่ลูกนักเรียนเขาจะได้เพื่อนเราจะได้เอาไปปรับในการทดลองของเรานะครับ แต่คุณครูก็อยากให้พวกเรามองไปที่บทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3นะครับ ว่าทำไมเขาถึงมีวิธีการทดลองแบบนี้ทำไมส่วนเนื้อหาเป็นอย่างนี้ตรงนี้สารตรงไหน คืออยากให้มันอยู่ในกรอบนี้ก่อนนะครับ ส่วนบทที่ 4 และบทที่ 5 นั่นก็คือรอบที่เราจะถามในกรณีที่เป็น 5 บทที่เรานำเสนออีกรอบหนึ่งโอเคไหมครับ นะครับเชิญครับ
กลุ่ม 3ค่ะ
กลุ่ม3เชิญครับ
คิดว่าน้ำยาสมุนไพรที่ทำนี้มันจะมีกลิ่นเหม็นมากเลยค่ะ
กิน คิดว่าเนี่ยมันก็ใช้ความคิดเหมือนเดิม
คิดว่า
ก็มีกลิ่นบ้างนะครับ เนื่องจากมันเป็นใบน้อยหน่านะครับ ก็จะมีกลิ่นฉุนนะครับ
ใบน้อยหน่ามีกลิ่นแน่นอนใช่ไหม
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งขออนุญาตถามครับ
กลุ่มที่
หนึ่งครับ
กลุ่มที่หนึ่งเชิญครับ
จากการทดลองน้ำยาสมุนไพรกำจัดเห็บ หมัดในสุนัขสามารถใช้กับสุนัขได้ทุกสายพันธุ์หรือว่าเป็นบางพันธุ์ครับ
ลูกต้องเข้าใจว่าที่ครูกำลังพูดเนี่ยมันยังไม่ได้ทดลองนะลูก เข้าใจความหมายไหม คือเรามองไปที่การทดลองมากเกินไปแล้ว คือตอนนี้คือเรามองที่บทที่1บทที่2บทที่ 3นะครับ
กลับไปกลับไป
ตอนนี้ทุกคนจะมองเป้าไปที่ทดลองกับนั้นทดลองกับนี้
เนี่ย
ซึ่งในส่วนนั้นมันเป็นแค่กระบวนการคิดมันยังไม่เจาะอยากให้พวกเราเจาะบท1บท2บท3ที่เราฟังกัน
ไปอีกอันนึง ไปอีกอันนึง
นะครับ
ขออนุญาตถามครับ
อ๋อ
ใบน้อยหน่ามีสารอะไรครับและทำหน้าที่อะไร
ใบน้อยหนาในใบน้อยหนามีสารอะไรที่มันมีผลต่อการทดลองพวกเธอไหม แบบนี้โอเค
มีสารที่ช่วยในการกำจัดนะครับ ก็คือสารปิโตรเลียมอีเทอร์นะครับ แล้วก็คลอโรฟอร์มเอทานอลนะครับ
พวกนี้มันอยู่ในใบน้อยหนาใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ไหนลองมีโครงสร้างไหม
โครงสร้าง
มีอย่างอื่นอีกไหมลูก
น่าจะหาไม่เจอครับ
โครงสร้างหาไม่ได้
น่าจะหาไม่เจอ หาไม่เจอหรือไม่หา
หาไม่เจอครับ
หาแล้วค่ะมันหาไม่ได้
จริงเลยหาง่ายจะตาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้างหน้าค่อยหา
ค่ะ
กลุ่มต่อไปครับ
กลุ่มสองถามครับ
กลุ่ม2ว่า
ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะเห็นผลครับ
กำลังทดลอง
ในวิธีการทดลองของเราใช้เวลานานเท่าไหร่
อยู่ไหน
วิธีการทดลองทดลองกี่นาที
บท3
ที่เราลองทำดูหน่อย
เนี่ยมันดูสังเกตเป็นระยะเวลา2 วัน
2 วัน
คอยสังเกตนะครับ2 วันนะครับ
สังเกต2วัน
คอยสังเกตผลครับติดต่อกันเป็นระยะเวลา2 วัน
ติดต่อสังเกตเป็นระยะเวลา2วันเว้นครั้งละกี่นาทีครั้งละกี่ชั่วโมง ไม่ใช่ปล่อยเป็น2วันแล้วไปสังเกตนะ เราต้องสังเกตเป็นระยะเป็นระยะภายใน2วันเนี่ยมันถึงจะแล้วคำว่าระยะของเราเนี่ยคือกี่ชั่วโมงระบุไว้หน่อย
ครับ
ค่ะ
เพิ่มเติมนะจดไว้นะ
ค่ะ
เพิ่มเติมนะครับว่าเราจะสังเกต3ชั่วโมง6ชั่วโมง ไหมต่อครั้ง จนครบ2วัน
ครับ
48ชั่วโมงโอเคไหม
ครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นความถี่มากขึ้นทำให้เราได้ผลการทดลองที่ละเอียดมากขึ้น นะครับ เชิญคำถามต่อไปครับ
กลุ่มที่หนึ่งครับ
เชิญครับ
นอกจากใบน้อยหน่าแล้วสามารถใช้ใบฝรั่งใบอะไรได้ไหม
จากการศึกษาของพวกเราบทที่2มีใบอย่างอื่นมาด้วยไหมมีพืชอย่างอื่นที่สามารถกำจัดได้ไหม
มีครับก็จะมีตะไคร้แกงครับ สองก็จะเป็นน้ำมันตะไคร้หอมครับสาม ก็จะเป็นเปลือกส้มโอครับสี่ก็เมล็ดมันแก้วครับ
แต่พวกเราได้ทดลองไหม
พวกเรานำมา
เราเลือกมาค่ะ
สามอย่างครับ
ทำมา3อย่างมีอะไรบ้างนะ
มีตะไคร้ ใบน้อยหนาครับ
ใบมะนาว
มะขามเปียกครับ
มะขามเปียก
มะขามเปียก
ขมิ้นชัน
แล้วก็ขมิ้น
ชัน
โอเคนอกนั้นก็เป็นคำตอบของเพื่อนใช่ไหม
ครับ
โอเคนะครับ คำถามต่อไปครับ
กลุ่ม 2ขออนุญาตถามครับผม
เชิญครับ
ครับระหว่างสารเคมีกับน้ำยาสมุนไพรจากธรรมชาตินะครับ จะมีความแตกต่างกันอย่างไรครับอยากฟังแบบเป็นบทสรุปครับผม
คิดว่า สารเคมีที่เราใช้กำจัดเนี่ยเป็นแบบไหน ปกติกำจัดที่เราซื้อกันเนี่ย มันเป็นแบบไหนเป็นสำเร็จรูปใช่ไหมสำเร็จรูปเขาใช้สารอะไร
ก็ เท่าที่ไปทำการศึกษามานะครับ ใน วัตถุ ใน
สารกำจัดนั่นแหละ
ในสารกำจัดที่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะมี ฤทธิ์ร้ายแรงนะครับฤทธิ์ร้ายแรงมากกว่านะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดอันตรายต่อผิวหนังของสัตว์ได้ครับได้มากกว่าครับ แต่สิ่งนี้ครับก็จะมีการรักษาด้วยนะครับ เนื่องจากเป็นมีสารเคมีที่ปกป้องผิวของผิวพรรณด้วยนะครับ
ประมาณนั้นเหรอ
ครับ
เอามารอดูมารอดู คำถามต่อไปครับ
ผมรอนะครับ
คำถามถัดไป เหลือกลุ่มไหน
กลุ่มที่หนึ่ง
กลุ่มที่หนึ่งเชิญครับ
เรายังไม่ถามค่ะครูถามว่าเหลือกลุ่มไหน
เหลือกลุ่มไหนบ้าง
กลุ่มที่สามค่ะ
ขอถามว่า ในการใช้น้ำยานี้ทำให้เห็บหมัดมันตายหรือว่ามันจะออกไปจากตัวสุนัข
กำจัดเลยครับ
วัตถุประสงค์ของคำว่ากำจัดของพวกเราคืออะไร คือฆ่าหรือไล่ ทั้งฆ่าทั้งไล่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ก็คือทำให้เห็บหมัด มีปริมาณลดน้อยลงค่ะ
ก็แสดงว่าทั้งฆ่าทั้งไล่แหมจะตอบ
ไม่เขาถามว่ากำจัดให้หมดไปเลยก็มันไม่หมดอะ แต่มันน้อยลง
อาจจะไม่หมด
ค่ะ
อ๋อความหมายของเราคือมันอาจจะไม่หมด แต่เป้าหมายก็คือแค่ทำให้มันลดลงก็ถือว่าผ่านแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคโอ้เป้าหมายน้อยเนาะ คำถามต่อไปครับ กลุ่มไหนเนี่ยยังไม่ถามนี่มีไหม
กลุ่ม 5 ค่ะ
กลุ่ม 5เชิญครับ
สามารถใช้น้ำมะนาวแทนมะขามเปียกได้ไหมคะ เพราะว่ามันมีฤทธิ์เป็นกรดเหมือนกันค่ะ
ใช้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ แต่ เนื่องจากอาจจะไม่ดีเท่ากับมะขามเปียกครับ
ลองหรือยังมีอะไรทดสอบมีอะไรวัด
ดรณรงค์ครับ
ทำไม
ดรณรงค์จึงสมานญาติครับเป็นผู้ทดลองครับเขาแนะนำว่ามี7ชนิดครับที่เป็นสมุนไพรที่แนะนำในการกำจัด
อ๋อแต่ไม่มีมะนาว
ครับ
อ๋อ get โอเคโอเค ต่อไปครับกลุ่ม 5ครบยัง
เหลืออีกคำถามหนึ่งค่ะ
เร็วๆรอกลุ่ม 5ครับ
ครูหนึ่งอนุญาตถามครับ
ครับเชิญครับ
มะขามเปียกกับมะขามสุกนี่แตกต่างกัน มี
มะขาม
ยังก็ต้องใส่มะขามเปียกต้องใส่มะขามสุก
มะขามเปียกครับเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมะขามเปียก
เปียกกับมะ
มะขามเปียกกับมะขามสุก
ไม่เป็นอันเดียวกัน
บ่มะขามเปียก
มะขามเปียก
คนละอันเหรอ
ครับ
เอาเหรอโอเคโอเคเอาไปก่อนไปก่อนไปก่อนกูอยากรู้เหมือนกัน
เปียก
มะขาม มะขามเปียกเป็นมะขามที่แก่ครับ ถ้ามะขามสดนั้นเป็นมะขามที่อ่อนครับ เป็นเหมือนถึงระยะการเติบโตครับ เป็น
ไม่เพื่อนถามมะขามเปียกกับมะขามอะไร มะขามสุก
เดียวกัน
กูก็เลยสงสัยว่ามะขามเปียกกับมะขามสุกต่างกันยังไง
สด สดครับเขาว่า
เปียกเปียกมันก็ต้องสดหรอครับ
อ๋อสดบ่เป็นสุก
ครับ
อ๋อมะขามเปียกกับมะขามสุกสด
ครับ
อ๋อโอเคโอเค อ่ะต่อครับเชิญต่อครับเชิญต่อ
มะขามแก่นะครับมะขามที่เป็นมะขามเปียกนะครับเป็นมะขามที่แก่ครับ แก่จัดๆครับ จนเปลือกน่าจะแห้งอะไรอย่างนี้ครับ ถ้ามาเป็นมะขามสดก็จะเป็นเปลือกติดกับเนื้ออยู่นะครับ
อ๋อ สดก็คือมันยังสดอยู่
ครับ
เปียกก็คือมันเป็นยังไง
ก็เปลือกมันเปราะ มันแก่แล้วอะไร
แก่แล้วมันแห้งแล้ว
ครับ
อ๋อ แล้วเพื่อนถามว่ายังไงมันต่างกันเฉยเหรอ
ครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับของเรา
ทำไมต้องเลือกใช้
เออทำไมต้องเลือกใช้
อันนี้ยังไม่ทำการศึกษามาครับ
ทำไมต้องเลือกใช้ ทำไมไม่เอามะขามส้มมะขามสดไปใช่ไหมเอามะขามเปียกใช่ไหม มีไหม
ครับ ยังไม่ได้ศึกษามาครับ
ไม่ได้ศึกษามาติดคำถามไว้ใช่ไหม
ครับ
โอเคนะครับ มีไหมครับคำถาม ครูถามบ้างทีนี้ เราเรียนเคมีเนี่ยแล้วอันดับแรกเลยสารที่พบใน พืชแต่ละชนิดเนี่ย3ชนิดเนี่ยเอาอะไรมาให้ครูดูหน่อย อันดับแรกพบไปไหนครับ
ในมะขามครับ
ในมะขามมีสารอะไรครับที่มันช่วย
เป็นกรดทาร์ทาริกครับ
ทาร์ทาริกมีสูตรโครงสร้างไหมกรดทาร์ทาริก
มีค่ะ
มีครับ
มีใช่ไหมกรดทาร์ทาริกใช่ไหมครับพบในมะขามช่วยทำอะไร
ช่วย สมานบำรุงผิวพรรณได้ด้วยครับแล้วก็ กำจัดครับเนื่องจากมันมีฤทธิ์เป็นกรดครับ
กรดกรดอ่อนๆเนาะต่อไปครับ ตัวต่อไปพืชชนิดต่อไปอะไรครับ
ใบน้อยหน่า
ใบน้อยหน่ามีสารอะไร
มี แอโนนาอีนครับ
อันนี้มันมีฤทธิ์ทำอะไร
มีฤทธิ์ในการป้องกันครับ คาดว่าน่าจะเป็นกลิ่นนะครับ
อืม กลิ่นก็คือเอาไปไล่มันแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคโอเคพอรู้เรื่องต่อไปครับ
ขมิ้นชันครับ
ครับมีอะไรบ้างครับ
มี <coughs> ดีแมทท็อกซี่เคอร์ดูมินครับ
เคอร์คูมินนะมันเป็นทำอะไรพวกเคอร์คูมินเนี่ย
ยับยั้งเชื้อราครับแบคทีเรียแล้วก็ป้องกันไวรัสครับแล้วก็
อ๋อ
มีสารต้านอนุมูลอิสระครับมา ช่วยในการบำรุงผิวอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ก็หวังว่า มันจะได้ผลตามที่พวกเธอคาดหมายไว้นะ แต่ที่สำคัญก็คือสุนัขที่ทดลองอยู่ตรงไหน
ครับ อยู่ที่บ้านผมครับ
อยู่บ้านใช่ไหมโอเค
ครับ
ปากว่า
มัน
เลย
มันคุ้นคนไหม
ก็ มันต้องมีอะไรติดมือมาด้วยครับ
<laughs>
เราอ่ะ <laughs> ก่อนนะ
ต้องดูด้วยนะ
ติดมือให้หมา
<laughs> เป็นอันตรายต่อผู้ทดลองไหม
ไม่ครับไม่ครับ
โอเคหวังว่าครูคงไม่ได้ไปเจอกับสุนัขตัวผู้โชคดีตัวนั้นนะฮะ
ครับ
<laughs> โอเคครับผ่านครับเชิญครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ